ดาวกระจาย
อะไรดาวกระจาย
นี่ไงนินจา
อ่า เดี๋ยวโดนกล้องป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยววันนี้แม่บีกับน้องบีมเขาจะมาตำเปลือกไข่ทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้นะ
นี่ผลงานการกินไข่ของน้องบีม
เออ ครั้งที่แล้วเราเคยถ่ายคลิปไปนะ แต่พอกิทำมะพร้าวให้บีมกินน่ะ เราก็มีไข่เต็มเลย <laughs> ว่าไข่มาอีกแล้วใช่
เก็บไว้เก็บไว้ เอาไปใส่ต้นไม้ได้เป็นแคลเซียม
ใช่อ่ามาเดี๋ยวจะให้น้องบีมตำเปลือกไข่นี่แม่บีไปถอยครกมาใหม่ครับ อ่า
ไว้ตำไข่เพราะเปลือกไข่เราเยอะ
ใช่ใช่อ่ะวิเสียเสียงเหมือนตำส้มตำเลยป้องแป้งป้องแป้ง
กัด กัดแมลงได้ด้วยนะเปลือกไข่อ่ะ
อ่า อันนั้นไข่เป็ด
เปลือกไข่สีขาวไข่เป็ด
ตำเลย
เอาหนังลอก
นี่เราจะตำทันเวลาไหมเนี่ย เยอะมาก
อืม
อืมใส่ไปแม่บี้อ่า ก็ตำให้หมดไปเลย แล้วก็ก็ก็ใส่ถังไว้
ใช่
แล้วก็ไปโรยครกอันนี้อันใหญ่มันตำได้เยอะนะ
ใช่ใบเก่านั่นคกน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
อืม ใช่ใช่
คกมันเล็ก
โอ้แม่บีนี่กี่ใบเนี่ยไข่
โอ้ยเป็นร้อย
โว้
บีมชอบกินไข่ไงไข่เต็มเลย
เมนูไข่ของบีม ไข่ขยี้ไข่เจียว
เยี่ยว
ใส่หนัง ใส่ใย
ใส่หนังใส่ใหญ่อะอะไรนี่ไงแล้วเหรอ เอามันติดโคกมันติดซากติดซาก เออ
โอ้เบาๆกระเด็น
อย่าต่ำให้ครกแตกนะ แต่เช้านี้เราไม่ต้องเอาถึงขั้นเป็นฝอยหรอกบี เอาแค่แบบแรกก็พอแล้วนะบีมใส่เลย อ่า อ่าอ่า
โหเหมาะแก่การตำส้มตำนะครกเนี้ย
เหมาะไหม เดี๋ยวต้องซื้อมะละกอมามาทำส้มตำกิน บีบบีบเลยเหรอเท่โอ้ว้าว ถังนี้แห้งเปล่า
ดูยายไข่ดิ
โอ้หมดไปแล้วครับหนึ่งถุง อย่างเร็วครับอย่างเร็ว เอาเอามาทำไมครับ บีม เอาเอาอะไรมาเนี่ยฮะ
ไข่ดีอยู่
ไม่ตียุงเหรอ แมงวี่มีแมงวี่มีแมงวัน มาตอมเนี่ยตอนนี้เราย้ายมา ข้างหลังบ้านครับ หน้าบ้านร้อนลมไม่พัดเลย
ไอ้นี่นะ
อ่ะว้าวว้าว <laughs> โชโบโชโบ
ครกสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ครบสุดท้ายแล้ว
ได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เยอะ อ่ะตามเร็ว เดี๋ยวฝนตก
เฮ้ยแต่ครกแม่แตกลูก
ดูบอกให้บีมไปหาที่ตักเปลือกไข่ไปเอาอะไรมา เอาอะไรมา
เรือเรือเขาบอก
เอามาทำไม
เอาป้า ประการทหารมา
ป๋าบอกว่าให้เอาที่ตักไม่ใช่มาเอากล่องกระดาษ อืม
ป้อมปราการทหาร
นะเอาไปเดี๋ยวแม่จะโรยแล้วแม่จะโรยแปลงผักแล้ว
หมดแล้วครับครกสุดท้ายแล้วคร้
หมดแล ว เดี๋ยวต่อัไปเราจะมาโรยแปลงผักกันนะครับ
บ
ว้าว บิม
ครับ
ลุย
ไปครับ
บิมไปลุย เอาถือไปด้วยดิถือไปด้วยดิเดี๋ยวหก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 
แล้วถือกระป๋องไปด้วยอย่างนี้หิ้วไปไปนะ
ทำไมหน่อยจัง <laughs> กระจายกระจายดิบีมกระจายกระจาย อ่า กระจายกระจาย อ่านั่นแหละ
มือก็ได้
อ่ะระวังคว่ำนะระวังคว่ำนะ
อืมโรยโรยโรยเหมือนโรยแบบ
อ่า
เหมือนว่านเมล็ดข้าวอ่ะ
เหมือนไส้ปุ๋ยเหมือนไส้ปุ๋ย ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ไปโรยมันมันตกค้างอยู่บนต้นไม้ไม่เอาโรยข้างล่างโหแปลงผักของเราเป็นไงสวยงามไหม
นกแอบกิน
นี่ แม่บีเขาเอาหินออก
ใช่
เอาหินออกไป
ชาติไม่มาแน่นอนครับ
ใช่ไม่มีแน่หอยทาก งูก็จะไม่เลื้อยผ่านนะ
จริงเหรอ
จริง
ใครบอก
เดาเอามันอาจจะซากผิว ช่วยแม่โรยเปลือกไข่แป๊บเดียวไปแล้ว
แป๊บนึงนะไปเอา
ไปไหนอะเอาปืน อะไรครับ
ปืน
ปืนอะไร นี่ไม้กระบองโหเข้าไปแล้วไง มันเลื่อนไม่ได้นะ อ๋อปืน
ปัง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 
ปืนเหรออ๋ออย่างนี้คือปืนใช่ไหม จินตนาการว่าเป็นรถถังนะครับ ยิง
อืมน้ำใช้อันเนี้ยยึด
เหรอ
ยึดติดกันไว้
อ๋อ ผูกไว้ใช่ไหม
อือฮะ
ผูกไม่ให้มันหลุดออกจากกันใช่ไหม
อือฮึ
โอ้แจ๋วเลยอะความคิดสุดยอด ตกลงมันคืออะไร รถถังหรือเรือหรืออะไร
เป็นได้ทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่าง หมดแล้วอ่ะอ่า ทันเวลาพอดี เสียงฟ้าร้องได้ยินไหม
ดาวกระจาย
อะไรดาวกระจาย
นี่ไงนินจา
อ่า เดี๋ยวโดนกล้องป๋า โอเค เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับตำเปลือกไข่มาเทใส่แปลงผักสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
With a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.